สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ 3 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทาง นิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP แล้วก็เช้าปกบ่ายปกนะครับ ก็ลงให้4แนวทางนะครับ แล้วก็มาดูนิเคนะครับนิเคก็ แนวทางนะครับ ก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออก มาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่2ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับ ย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาดูนิเคอิเช้า VIP นะครับผลออก 80450 นะครับผลออก 804 50 นะครับเลขเด่นของผมวันนี้ไปวิ่งอย่างเดียวเนาะนะครับ นี่ในที่เลข3ไม่มานะครับมาเลข4ส่วน8ไปวิ่ง นะครับเข้าที่8วิ่ง ตัวนี้หลุดนะครับ ก็ถือว่าชุดวินก็หลุดเข้าเลข8ตัวเดียว สำหรับนิเคอิเช้า VIP กลับไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย VIP ผลที่ออก 11774 11774 ก็ถือว่าเข้านะครับสำหรับนิเคอิบ่าย VIP นะครับชุดวินก็74มาตรงๆนะครับ ส่วนตัวเจาะผมเน้นให้79เนาะ79ไม่มามา74นี่มาตัวนี้ครับ วิ่งลูดเข้า7ใครนำ7ไปวิ่งไปลูดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ สำหรับเลข7ครับเรามาดู นิเคอิ เช้าปก เช้าปกออก36918ออก36918ก็ถือว่าแนวทางหลุดนะครับผมให้ที่เลข5มาเลข6 2ตัวก็18มันก็เลขหลุดผมหลุดผมจับไปที่58 6ก็มีนะครับแต่ว่าไม่เข้าเนาะ กลับไปกันต่อที่บ่ายปก บ่ายปกออก59394นะครับ บ่ายปกออก593แล้วก็94ก็ถือว่าแนวทางเข้าวิ่งรูดนะครับ ผมจับไปที่3 5 3 6 3 7เนี่ยกลับหัวอีกแล้วนะครับติดเลข6เมื่อไหร่กลับหัวทุกที แต่ผมเน้นในที่37มันไม่มาเนาะ มาที่3993แนวทางก็ หลดเช้าปกอย่างเดียวนะครับส่วนนิเคอิเช้าก็เข้าวิ่งนะไม่เข้ารูดเนาะส่วนบ่าย VIP กับบ่ายปกนะครับเข้าหมดเลยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางนะครับวันที่4กับนิเคอิก็เข้าตัวเจาะนะ74นะครับ เรามาดูวันที่4วันที่4เดือน4 2568เอาเช้าก่อนเนาะ นิเคอิเช้า VIP นิเคอิบ่าย VIP กับก็2แนวทาง ส่วนปกผมแยกให้นะครับจะได้ไม่สับสนนะครับ เรามาดู ตอนเช้ากันก่อนนิเคอิเช้า VIP วันนี้ชุดบินผมให้ที่08462 08462ส่วนเลขเด่น ได้0กับเลข8นะครับเน้นที่ เลข8นะครับก็จับ3ชุด 84 86 82 84 86 82นะครับ ส่วน3ตัวผมจับให้2ชุดนะครับ จับให้ที่4 8 2หรือ4 2 8ก็ได้นะครับ แล้วก็2 8 8หรือ8 8 2ก็ได้นะครับ หรือว่ามันจะบางทีมันจะสลับกันเนาะ82ผมเน้นให้ ว่าจะเป็น288ถ้าเป็นเบิ้ลนะครับ288หรือ822นะครับ เน้นในชุดนี้นะครับ82กับสำหรับนิเคอิเช้า VIP นะครับ ครับไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับนิเคอิบ่าย VIP ผมให้ที่ ชุดวินนะครับ62018 62018เลขเด่นก็คือ6กับ2ผมเน้นที่เลข6นะครับก็จับให้3ชุด60 61 62 68ผมไม่ได้จับแต่ท่านต้องการเพิ่มเติมจับเลยนะครับเนี่ย68เลขเด่นมาด้วยกันระวัง ส่วน3ตัว ผมจับไปที่861แล้วก็661 166ก็ได้นะครับ ตัวที่ผมเน้นที่สุดก็คือ61 3ตัวตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาดู เช้าปกนะครับ ปกติแล้วเช้าปกวันศุกร์มันออกไหมครับเนี่ยผมไม่ได้ตามนะครับผมรู้แต่ว่าเสาร์อาทิตย์บางทีผมเห็นบางทีมัน วันศุกร์มันออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ ก็คือไม่เข้าใจเนาะสำหรับตอนเช้าปก วันศุกร์นะครับแค่เฉพาะวันศุกร์นะครับแต่เสาร์อาทิตย์ทราบนะครับว่ามันไม่มาแน่นอนนะครับไม่ออกผล แต่ว่าวันศุกร์ผมไม่ทราบนะใครทราบก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับสำหรับแนวทาง เช้าปกนะครับนี่เช้าปก เช้าปกวันนี้ผมให้ไม่จับวินนะครับให้เหมือนเดิมนะครับให้เลขเด่นเลยนะครับเลขเด่นผมให้ตัวเดียว คือเลข2ก็จับให้3ชุด24 25 26 24 25 26นะครับ ส่วนบ่ายปก เลขเด่นผมให้ที่ เลข9ก็จับให้3ชุดเหมือนกัน ก็จะเป็น95 96 97 95 96 97ตัวที่ผมจับให้อ่ะ3ตัวติดไปด้วย197ครับ197ก็ระวังเลขเบิ้ลนะครับถ้าจะเล่นเบิ้ลก็ตัวเน้นผมเน้นให้ที่97ก็จับที่799หรือ977ก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ที่ผมเน้นให้ก็คือชุดนี้นะครับ97 3ตัวก็197ส่วนตัวนี้เหมือนกันนะครับ ผมให้ที่162หรือ126ก็ได้นะครับ แต่ท่านจะเบิ้ลนะครับก็เบิ้ลที่266หรือ662นะครับ เลขเบิ้ล622นะครับก็จับไปเลยนี่ ตัวนี้ก็799นะครับ ก็คือเบิ้ลเลขเด่นเป็นหลักนะครับ ก็แนวทางก็ครบแล้วเนาะนะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 4 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ